สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดคือส่วนราชการในส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรม ตัวเลือกตอบกไก่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ขอไข่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คอควายสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ งองูสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาคำถามข้อนี้นะครับ เขาอยากจะทราบว่า ส่วนราชการในส่วนกลางของกระทรวงศึกษาที่ไม่มี สถานะเป็นกรมนะครับ ไม่มีฐานะเป็นกรม มันคือตัวเลือกตอบใด ท่านอยากรู้คำตอบของข้อนี้ให้ท่านไปอ่านในส่วนของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2553 ฉบับที่ 2 และพ.ศ. 2562 ซึ่งเป็นฉบับที่ 3 แล้วท่านจะรู้เองว่าบทกฎหมายที่เขียนไว้นั้น สำนักงานใดไม่ได้มีฐานะเป็นกรม แต่เป็นสำนักงานที่อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการ ไปอ่านดูนะครับ เฉลย ส่วนราชการในส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรม นั่นก็คือข้อคอควายครับสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการจะไม่มีฐานะเป็นกรม แต่เป็นสำนักงานที่อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการเช่นเดียวกัน หน้าที่ของสำนักงานนี้ก็คือรับงานที่เกี่ยวข้องกับสายการเมือง เป็นส่วนราชการที่ มีผู้บังคับบัญชามาจากสายการเมืองที่คอยดูแลนะครับ งานต่างๆของรัฐมนตรี ก็จะมีหลายๆท่านที่มาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เลขานุการรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรี เขาให้เป็นสำนักงานแต่ไม่ให้มีฐานะเป็นกรม รองรับข้าราชการการเมือง ตอบข้อคอควาย ส่วน กอไก่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา มีฐานะเป็นกรม สำนักงานปลัดกระทรวงก็มีฐานะเป็นกรม และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็มีฐานะเป็นกรมเช่นเดียวกัน อย่างกอไก่กับงองูเนี่ยนะครับ เราจะไม่เรียกว่าอธิบดี สำนักงานนะครับ เราจะเรียกผู้บังคับบัญชาว่าเลขาธิการนะครับ ส่วน ข้อขอไข่สำนักปลัดกระทรวงเนี่ยเราจะเรียกผู้บังคับบัญชาสูงสุดว่าปลัดกระทรวง นี่ก็เป็นข้อมูล ที่นำมาเฉลยให้กับทุกท่านได้รับทราบกันในวันนี้นะครับ หลายท่านตอบถูก หลายๆท่านยังตอบไม่ถูกงงก็มาดูคลิปนี้แล้วก็ ไม่เข้าใจอีกไปเปิดดูพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการทั้ง3ฉบับนี้ ติวไปออกไม่ออกไม่รู้นะครับ แต่เรามีคลังความรู้เก็บสะสมเอาไว้แน่นอนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ